นั่งรถไฟใต้ดินขากลับนะคะ
สถานีต่อไปสถานีจรัญ สิบสาม ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, จรัญ thirteen. Train doors open on the left.
เดี๋ยวนี้นั่งกลับแล้วนะคะ เขาก็ใส่ตั๋วเก่าแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ต้องเสียเงินบ่ต้องเสียเงิน เห็นบ่ นั่งรถไฟใต้ดินนะคะเนี่ยแต่มันอยู่ข้างบน <laughs> มันอยู่ข้างบนใต้ดินก็มีแต่แต่มันขึ้นมาช่วงนี้มันเป็นข้างบน อือฮึ
สถานีจรัญ สิบสาม จรัญ สิบสาม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ จรัญ thirteen Station. Please mind the gap between train and platform.
นั่งรถไฟนะคะพี่น้องจ้ารถไฟใต้ดินนะคะ แต่มันอยู่ข้างบนเป็นช่วง <laughs> บนมันบนนะมันเป็นใต้ดินนะมันบนนะทีนะ <laughs> โอเคนะคะ